นวนิยายเสียงเรื่องซากุระพลัดถิ่น ประพันธ์โดยเพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ สี่สิบเจ็ด คุณอติราชลืมตาขึ้นช้าๆ บรรยากาศรอบกายดูสงบเงียบ ท่านสูดลมหายใจแรงๆเข้าปอด รู้สึกผิดปกติในกลิ่นอายที่สูดเข้าไป ท่านค่อยๆเหลียวมองไปรอบๆห้อง ไม่ใช่ที่บ้าน ห้องนี้ฉาบทาด้วยสีเขียวอ่อนสะอาดตา ไม่ใช่ที่บ้านช้างเผือกแน่นอน เพราะที่ห้องท่านไม่ได้ทาสีเขียว สายตาท่านไปสะดุดอยู่ที่ขวดน้ำเกลือข้างๆกาย มันถูกแขวนไว้บนเสาเหล็กสีขาว น้ำเกลือพร่องไปกว่าครึ่ง ท่านลองขยับแขนข้างนั้นดู รู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ ที่นี่โรงพยาบาลแน่นอน ใช่แล้ว คุณอติราชขยับกายเบาๆ ขณะที่ประตูห้องถูกผลักเข้ามา พยาบาลในชุดสีขาวสะอาด เดินมาที่เตียงท่านอย่างรวดเร็ว พร้อมด้วยรอยยิ้ม ตื่นแล้วเหรอคะ ผม ผมอยู่ที่ไหน ท่านเอ่ยถามอย่างจะให้แน่ใจ โรงพยาบาลค่ะ ท่านสบายขึ้นแล้วนะคะ แล้ว เอ่อ อาจารย์ เอ่อ คุณหมอตรีวิทย์อยู่ห้องอุบัติเหตุค่ะ ประเดี๋ยวคงมา ท่านให้ดิฉันคอยดูแลท่านแทนสักครู่ คุณอติราชพยักหน้าช้าๆ แม้จะยังไม่เข้าใจนัก ท่านกำลังลำดับเหตุการณ์ว่าเป็นมาอย่างไร จึงต้องเข้ามานอนในโรงพยาบาลในครั้งนี้ ท่านหลับตาลงช้าๆ ทานเครื่องดื่มร้อนๆสักถ้วยไหมคะ นางพยาบาลถามเบาๆอยู่ข้างเตียง ท่านส่ายหน้าช้าๆ ไม่ละ ขอบใจนะ มันไม่หิว งั้นดื่มน้ำอุ่นสักนิดนะคะ คุณอติราชพยักหน้าน้อยๆ ท่านรู้สึกคอแห้งเหมือนกันในเวลานั้น หลังจากดื่มน้ำจากแก้วที่พยาบาลพยุงให้แล้ว ท่านก็เอนกายลงนอนตามเดิม แล้วเริ่มง่วงขึ้นมาอีกครั้ง นึกแปลกใจตัวเองว่า ปกติเป็นคนนอนยาก วันนี้ทำไมถึงอยากนอนเร็วนักก็ไม่รู้ และท่านเองก็ไม่รู้ว่า ขณะนี้มันเวลาเท่าไหร่แล้ว ท่านหลับไปในเวลาต่อมา และลืมตาขึ้นอีกครั้งในเช้าของวันใหม่วันหนึ่ง คุณพ่อครับ ท่านเพ่งใบหน้าของอภิรามที่ยืนอยู่ชิดขอบเตียง ตาราม ครับ ผมเอง คุณพ่อสบายขึ้นแล้วนะครับ ชายหนุ่มกุมมือทั้งสองของบิดาไว้ คุณอธิราชเพิ่งรู้สึกตัวว่า แขนที่ถูกตรึงติดหมอนทราย เพราะให้น้ำเกลือนั้น บัดนี้เป็นอิสระแล้ว พ่อเป็นอะไรไปตาราม ท่านถามเบาๆ แล้วเริ่มรับรู้อีกว่า นอกจากลูกชายคนเดียวของท่านแล้ว ยังมีคนอื่นๆอยู่รายรอบเตียง ที่ท่านนอนอยู่หลายคน พ่อจ๋า โอมูเรียกคุณอธิราชเบาๆ ด้วยน้ำเสียงกังวานสดใส สร้างบรรยากาศให้ดีขึ้นอย่างน่าประหลาด ว่าไงลูก พ่อหายแล้วนะคะ อีกสองวันคุณอาหมอก็อนุญาตให้คุณพ่อกลับบ้านได้ พ่อเป็นอะไรไปล่ะลูก ก็พ่อนอนอยู่ดีๆที่บ้านเรา ค่ะ แต่พ่อเงียบไปเฉยๆ เขย่าก็ไม่รู้สึกตัว ดีว่าป้าชื่นเขาไปเห็นซะก่อน โอมุอธิบายให้คุณอธิราชเข้าใจ ว่าเพราะอะไรท่านจึงต้องมานอนอยู่โรงพยาบาล วันนั้น นางชื่นเข้าไปทำความสะอาดในห้องคุณอธิราชตามปกติในทุกเย็น พอมองไปบนเตียงก็ตกใจ และยิ่งตกใจหนักขึ้น เมื่อเรียกท่านแล้ว เขย่าท่านก็แล้ว ท่านก็นิ่งเงียบ มีแต่ดวงตาเท่านั้นที่เบิกโตอยู่อย่างนั้น และหลังจากหมอตรีวิทย์และทุกคนเข้าไปดูอาการ ท่านก็ยังไม่รู้สึกตัว อ่อนไปทั้งร่าง ทั้งหมดจึงช่วยกันหามร่างของท่านมาโรงพยาบาล หลังจากนอนเงียบให้การรักษาอยู่สองวันสองคืน คุณอธิราชจึงได้รู้สึกตัวในเวลานี้ พ่อเป็นขนาดนั้นเชียวเหรอลูก พอฟังเรื่องราวจบ ท่านก็รำพึงออกมาอย่างฉงนสนเท่ในตัวเอง เอ๊ะ ทำไมพ่อถึงเป็นได้เพียงนั้น คุณอาบอกคุณพ่อช็อกไปนะครับ อภิรามตอบแทนทุกคน รวมทั้งท่านให้หายข้องใจ แต่อย่าคิดอะไรเลย ตอนนี้นายปลอดภัยแล้วราช เสียงนั้นเป็นเสียงของหมอตรีวิทย์ ผู้เพิ่งเปิดประตูเข้ามา ช็อก ฉันช็อกอย่างนั้นเหรอวิทย์ คงงั้นแหละ ไม่งั้นแกก็รู้สึกตัวนะสิ อย่าคิดกังวลไปเลยนะแก คนเราแก่ลงไปก็อย่างนี้แหละ ไม่พ้นกันสักคน ไม่ว่าแกว่าฉัน คงไม่รู้เลยเนี่ย ว่าใครจะไปก่อน น้ำเสียงของหมอตรีวิทย์ออกร่าเริง ทั้งๆที่ใจออกมนๆ ยิ่งเห็นอาการของเพื่อนในเวลานี้ยิ่งไม่สบายใจเลย ฉันอาจจะไปก่อนแกก็ได้นายหมอเอ้ย คุณอติราชพึมพำออกมา คิดถึงตัวเองในวันนั้น วันที่โอมูและอภิรามไปส่งท่าน นอนบนเตียงแล้วพากันกลับออกไป หลังจากที่หลับตาลงสักครู่ ท่านก็หลับไปด้วยความสบายใจ แต่แล้วดูเหมือนท่านจะฝัน ใช่แล้ว ฝันจริงๆ คุณอติราชเริ่มลำดับความฝัน ท่านฝันเห็นคุณชมเดือน ผู้เป็นภรรยา และอภิรติผู้เป็นบุตรสาว ทั้งสองเดินมาหาท่านถึงเตียง ใบหน้าของภรรยาและลูกหม่นหมอง โดยเฉพาะอภิรตินั้น หน้าตาซีดเซียว เนื้อตัวเปียกโชก พ่อจ๋า รติไม่มีความสุข ช่วยรติด้วย ลูกสาวท่านฟุบหน้าร้องไห้อยู่กับขอบเตียง ขณะที่ท่านนอนตะลึงตะไล พูดอะไรไม่ออกแม้สักคำ ช่วยลูกด้วยเถอะ คุณให้รติกลับบ้านเรา แววเสียงคุณชมเดือนดังอยู่ข้างกาย ขณะที่ท่านแข็งไปทั้งตัว และท่านก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย ความฝันช่างน่าสะพรึงกลัวอะไรเช่นนั้น ลูกกับภรรยาไม่มีความสุข เป็นความจริงหรือ คุณอติราชรู้สึกปวดแปลบที่ดวงใจ ใบหน้าพอจะมีเลือดฝาด บิดเบี้ยวเหยเก เหมือนคนกำลังได้รับความเจ็บปวดกระทันหัน คุณพ่อ อาหมอครับ อภิรามตกใจในอาการของบิดาที่เกิดขึ้นในทันที พวกเธอออกไปข้างนอกกันก่อนเถอะ หมอตรีวิทย์หันไปทางพยาบาล หลังจากสั่งอภิรามและทุกคนแล้ว คุณออน ไปเตรียมเครื่องมือมาได้เลย ค่ะ พยาบาลสาวปฏิบัติตามคำสั่งอย่างรวดเร็ว โอมุนากาโมริ นั่งตามลำพังใต้ร่มหูกวางริมสระน้ำในบ้านช้างเผือก สายตาของหญิงสาวทอดสงบอยู่บนผืนน้ำสีครามใส หญิงสาวกำลังคิดถึงบ้าน คิดถึงทุกคนในบ้าน รวมไปจนถึงเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัย ทำไงจึงจะได้กลับคืนหนอ โอมุเฝ้ารำพึงครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยความกระหาย จะได้กลับคืนสู่บ้านเกิดของตัวเอง อาการของคุณอติราชดีขึ้น หลังจากนอนรับการรักษาที่โรงพยาบาลเกือบเดือน และบัดนี้ท่านก็ได้กลับมาพักผ่อนอยู่บ้านแล้ว อยากจะกลับไปในช่วงนี้เหลือเกิน แต่เธอเองเมื่อเห็นอภิรามทำเฉยๆ จึงไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไปก่อน หน้าตาของเขายิ่งหม่นหมองในบางครั้ง เธอยิ่งไม่กล้าแสดงอะไรออกไป ได้แต่เงียบกันอยู่เช่นนี้ หญิงสาวถอนใจแรงๆอย่างเดียวดาย จะมีใครเป็นเหมือนเรานะ คิดอะไรอยู่เหรอ คุณโอมุ แววเสียงทักทายเป็นภาษาอังกฤษเบื้องหลัง ทำให้โอมุสะดุ้งน้อยๆ ก่อนจะหันไปมอง เอ่อ คุณอภิราม ความจริง คุณน่าจะเรียกผมว่าพี่รามอย่างเก่า เขายิ้มให้เธอน้อยๆ ขณะก้าวเข้ามานั่งใกล้ๆ กลิ่นกายอ่อนๆของเขาลอยมากระทบจมูกของโอมุ แม้เขาจะทำงานมาทั้งวัน แต่กลิ่นกายเขายังสะอาดอยู่เสมอ เธอสังเกตหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่ราม พี่รามเหรอคะ หญิงสาวหันไปทางเดิม แววตาเริ่มเหม่อลอยไปอีก ครับ พี่ราม ฟังดูเหมือนเราอยู่ใกล้กัน ไม่ไกลราวกับอยู่คนละฟากฟ้า แต่อีกหน่อยดิฉันก็คงต้องไปจากคุณแล้วล่ะค่ะ ก็คงเหมือนที่คุณว่า เราไกลกันคนละฟากฟ้าเลย น้ำเสียงของโอมูเรียบเรื่อย แต่ใจคนพูดกลับหักหายมองมาง ต้องไป จริงสินะ คุณต้องไป อภิรามเองก็รู้สึกใจหาย ทั้งคู่เงียบงันไปโดยไม่ได้นัดหมาย ปล่อยให้บรรยากาศรอบกายเงียบสงบ มีเพียงเสียงผุดของปลาในสระที่ดังอยู่เป็นระยะระยะเท่านั้น เป็นครู่ใหญ่โอมุก็หันมา เธอมองใบหน้าคมที่หม่นเศร้าของฝ่ายที่นั่งข้างๆ ด้วยประกายตาอ่อนแสง ยามนี้เขายังมีเธออยู่ หากเธอต้องจากไปไกล เขาจะเป็นฉันใดหนอ แล้ว แล้วอีกเมื่อไหร่ เธอกับเขาจะได้พบกัน โตเกียวกับกรุงเทพไม่ใช่ใกล้เลย มันเหมือนอยู่คนละฟากฟ้าจริงๆ คุณอภิรามคะ ชายหนุ่มหันมาสบตาหญิงสาว ดวงตาคมกล้าที่เคยเปล่งประกายนัก บัดนี้หม่นแสงโดยเจ้าตัวเองไม่ทราบ เห็นแววตาภายใต้กรอบแว่นสีดำของชายหนุ่ม โอมูก็สะท้านใจ เออ หญิงสาวกลืนน้ำลายยากเย็น มีอะไรหรอครับ เขานึกอยากจับมือน้อยๆทั้งสองของโอมูไปกุมไว้ เพื่อแลกเปลี่ยนไออุ่น ความหนาวเหน็บก่อกินจิตใจอภิรามมานานนัก เขาทั้งอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว และทุกข์ทรมานใจสาหัส จากภาวะการหลายๆด้าน รอบกายในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้ มันเหน็บหนาวทรมาน จนอยากให้ใครสักคนมาจุนเจือ มอบไออุ่นแห่งความรัก ความปรารถนาดีให้แก่ดวงใจของเขาสักคน คุณคิดว่าดิฉันจะเริ่มตรงไหนดีคะ สำหรับเรื่องของดิฉันนั้น เรื่องของคุณ ค่ะ ดิฉันจะเริ่มตรงไหนก่อนดี เขาเงียบไปนาน จนหญิงสาวต้องหันมาดู หรือคุณยังไม่พร้อมอะไรอีกคะ เปล่า ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะโอมุ ผม ผมพร้อมเสมอ หากคุณต้องการกลับโตเกียว ขอบคุณค่ะ ดิฉันต้องกลับแน่ เพราะอาการของคุณพ่อดีขึ้นมากแล้ว ว่าแต่ว่าตัวดิฉันเนี่ย จะเริ่มยังไงก่อนดี มันเหมือนตายจากกันไปแล้ว จู่ๆดิฉันไปยืนอยู่หน้าบ้าน คงโอลหม่านกันน่าดู ครับ ผมก็ว่างั้น เรามาช่วยกันคิดเถอะค่ะ สองคนคิดดีกว่าคนเดียวคิด ดิฉันจะค่อยๆติดต่อไปทางบ้าน คุณเห็นด้วยไหม โอมูบอกความในใจแก่เขาตามที่คิดไว้ ตั้งแต่อาการป่วยของคุณอธิราชดีขึ้น เธอก็เริ่มคิดถึงเรื่องจะกลับบ้านเงียบๆอยู่คนเดียวเสมอ ตั้งใจว่าหากทุกอย่างพร้อม เธอก็จะเตรียมตัวเตรียมใจกลับบ้านทันที ทางไหนล่ะครับ ทีแรกคิดว่าจะโทรศัพท์ โอมูว่า แต่ไปไปมามาคงไม่ได้ อาจเกิดช็อกกันเกิดขึ้นซะก่อน ยุ่งทีเดียว งั้นควรเป็นจดหมาย ค่ะ ดิฉันก็ว่างั้น จดหมายไปก่อน ค่อยๆเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ท่านฟัง ท่านจะได้ไม่ตกใจ ดีไหมคะ ครับ ผมเห็นด้วย ผมเองก็จะได้นำร่างยายจ๋าไปเผา แล้วเอากระดูกกลับมาเมืองไทย ทำบุญให้แก คุณคงต้องไปโตเกียวกับดิฉันในวันนั้น เพราะต้องไป ไปเผาคุณอภิรติ ครับ ผมต้องไปแน่ คิดๆแล้วใจหายนะ หน้าเขาหม่นลงไปอีก โอมุมองหน้าเขาอย่างเห็นใจ แต่ถึงอย่างไรแกก็ตายไปแล้ว จะร่ำร้องเรียกชีวิตแกคืนคงไม่ได้ ค่ะ อะไรที่เป็นไปแล้ว ยากแก่การกลับคืน หญิงสาวพูดเบาๆอย่างเห็นด้วย อภิรามขยับกายมองไปรอบๆบริเวณ เห็นอากาศรอบกายสลัวลงมากแล้ว จึงชวนเธอกลับเข้าบ้าน โอมูไม่ขัดขืน เธอลุกขึ้นยืนตามเขา ทั้งสองเดินเงียบๆกลับเข้าบ้าน และเมื่อจะแยกกัน อภิรามก็เอ่ยถามว่า คุณจะเริ่มเขียนจดหมายเมื่อไหร่ คืนนี้ล่ะค่ะ เธอตอบเสียงเบา แต่ทว่าหนักแน่น ก่อนจะแยกจากเขาเดินไปที่ห้องส่วนตัวของตัวเอง บทที่ สี่สิบแปด โตเกียว ในเช้าวันที่อากาศแจ่มใส บริเวณสนามหญ้าญี่ปุ่นเขียวขจีหน้าบ้าน นายพลซิซุเกะนากาโมริ มีการจัดเลี้ยงน้ำชาในหมู่ญาติกลุ่มเล็กๆ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของ นางโมริเอะนากาโมริ ซึ่งเป็นภรรยาเจ้าของบ้าน ทุกคนกำลังพูดคุย พลางจิบน้ำชาสนทนากันอย่างมีความสุข ท่านนายพลซิซุเกะ นั่งเคียงข้างภรรยาไม่ยอมห่าง วันนี้วันเกิดคุณแม่ ขอให้คุณแม่สวยขึ้นกว่านี้อีกสักร้อยเท่านะคะ สาวน้อยในชุดสีส้มสดใส คลานเข้าไปส่งห่อของขวัญกล่องไม่ใหญ่นักให้นาง แล้วนี่ของขวัญยูริเอง ตั้งใจทำมาเกือบเดือน ขอบใจมากลูกยูริ แม่ขอให้ลูกเรียนเก่งๆ จบเร็วๆนะจ๊ะ นางโมริเอะยิ้มให้ลูกสาว ยูริเป็นลูกสาวคนที่สองรองจากโอมุ ที่นางเข้าใจว่าเสียชีวิตไปแล้ว บาระคลานตามพี่มาอีกคน คุณแม่ขา ขอให้คุณแม่สดชื่นแจ่มใสเหมือนดอกไม้บานทุกๆวันนะคะ หญิงสาวส่งถุงสีสดให้มารดา นี่บาระถักเองค่ะ สวยที่สุดในโลก อุ๊ย หมั่นไส้นะพวกเรา ยูริหัวเราะคิกกับญาติสาวๆ ที่นั่งรวมกลุ่ม อะไรก็ไม่รู้สวยที่สุดในโลก พี่ยูริเนี่ยแหละ บาระหันมาค้อนก่อนจะหันไปหาบิดาที่นั่งอมยิ้มอยู่ คุณพ่อขา พี่ยูริว่าหนูค่ะ พี่เขาแย่เล่นนะลูก พ่อเองก็ว่าของหนูเนี่ยต้องสวยที่สุดในโลกอยู่แล้ว เท่านั้นบาระก็ยิ้มออก นางโมริเอะมองลูกสาวคนเล็ก แล้วก็หวนนึกถึงโอมุลูกสาวคนโต พลันน้ำตาก็ซึมขอบตา แม่เป็นอะไรไปหืม ท่านนายพลเห็นหน้าภรรยาเผือดลง ซ้ำภายในดวงตาปรากฏหยาดน้ำใสๆ ก็ตกใจ เปล่าค่ะพ่อ นางโมริเอะรีบหยิบกระดาษสีขาวตรงหน้าขึ้นซับขอบตาทั้งสองข้าง พลางฝืนยิ้มแย้มใหม่ แต่ก็อดไม่ไหวอยู่ดี เมื่อเห็นยูริกับบาระทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ตาม ทั้งหมดกำลังคิดเหมือนกันคือ คิดถึงโอมุ นางโมริเอะปล่อยน้ำตาให้รินไหลออกมาโดยไม่ซับอีก นางหัวใจหวั่นไหวเมื่อคิดถึงบุตรสาวคนโต ทุกๆปีโอมุเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการในการจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้นาง ไม่ว่าจะทำอะไร โอมุทำเองทุกอย่าง แม้แต่การชงน้ำชาแจกแขกเหรื่อญาติมิตรที่มาในงาน หลายๆเสียงชมว่า โอมุชงน้ำชาอร่อย รวมทั้งขนมต่างๆ ที่โอมุทำ ใครๆก็ติดใจ ญาติบางคนถึงกับขอสูตรไปทำเองที่บ้านบ้าง แต่วันนี้ไม่มีโอมุ ลูกสาวที่แสนดีของนางอีกแล้ว ไม่มีแม้แต่เงา ญาติหลายคนนิ่งเงียบงัน เมื่อเห็นนางโมริเอะร้องไห้ ทุกคนเข้าใจสภาพจิตใจของนางดี เวลาผ่านไปเป็นปีแล้ว แต่จิตใจของนางก็ไม่คลายความคิดถึงโอมุ ลูกสาวคนโตที่เสียชีวิตไปอย่างน่าอนาถ ขณะที่บรรยากาศกำลังเศร้าหมอง โอเซงคะถือซองจดหมายซองยาวมาด้วย ดิฉันได้รับจดหมายจากต่างแดน นางยื่นซองให้ท่านนายพล มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านรับไปทันทีแล้วเอ่ย สักครู่ค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากเมืองไหน ตอบแล้ว โฮเซงคะก็เดินกลับเข้าบ้านไป นางโมริเอะมองหน้าสามี กับมองซองจดหมายในมือ มาจากไหนคะพ่อ เดี๋ยวก่อนจ้ะ ยังไม่ได้ดู เอ๊ะ ท่านขมวดคิ้ว เมื่อเห็นฟอร์มหน้าซองบอกมาจากไทยแลนด์ คะ นางโมริเอะอุทานออกมา กิริยาของบิดามารดาทำให้ยุริกับบาระมองหน้ากัน แล้วค่อยๆคลานมานั่งจนชิดบิดามารดา อะไรคะคุณพ่อคุณแม่ ยูริถามก่อนทันที ตาก็มองจดหมายแอร์เมลในมือบิดาอย่างแสนสงสัยใคร่รู้ พ่อเขาว่าเป็นจดหมายจากไทยแลนด์ นางโมริเอะบอกลูก ไทยแลนด์ กรุงเทพหรือเปล่า ใจบาระกับยูริตรงกันพอดี ทั้งสองกำลังคิดไปถึงชาคริต ชายหนุ่มโทรศัพท์มาหาหล่อนเมื่อเดือนที่แล้ว และหายเงียบไป ของยูริมั้งคะคุณพ่อ เออ ยูริมีเพื่อนอยู่ไทยแลนด์นะคะ เพื่อ แต่เขาจ่าหน้าซองถึงพ่อนะลูก นี่ไง ท่านนายพลชูซองจดหมายด้านหน้าให้ลูกสาวดู คุณพ่อซิซูเกะนากาโมริ บาระอ่านเบาๆพอได้ยิน เอ๊ะ ลายมือคุ้นๆ ยูริขมวดคิ้ว เพราะเพียงแค่เห็นลายมือก็ดูคุ้นเคย เหมือนเห็นที่ไหนมาก่อน นั่นสิ พ่อก็ว่าเคยเห็น ไหนคะ นางโมริเอะดึงซองจดหมายจากมือสามีไปพิจารณาดู อ้าว เลยไม่ต้องอ่านกัน ประมุขของนากาโมริ หัวเราะเบาๆ เป็นไง คุ้นตาอย่างที่ลูกว่าหรือเปล่า ค่ะ นางพยักหน้าแววตาครุ่นคิด นี่หากว่าโอมุไม่ตายไป แม่ต้องคิดว่าเป็นลายมือโอมุแน่ๆ ไม่ว่าจะตัวอักษรไหน งั้นเหรอ ท่านนายพลถอนใจออกมาเบาๆ คิดในใจว่าภรรยาของตัวเอง อะไรๆก็โอมุทั้งนั้น ก็สมควรหรอก เพราะตั้งแต่โอมุเติบโตมา หล่อนทำตัวให้คนทั้งครอบครัวได้วางใจ อย่างน่าภูมิใจในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่งานบ้านที่ไม่เคยมีข้อติ จนถึงการเรียนตั้งแต่ระดับมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัย โอมุทำให้ทุกคนภาคภูมิใจ แต่ว่าวันนี้ไม่มีโอมุแล้ว อ่านสิคะ นางส่งซองจดหมายคืนแก่สามี แล้วหันไปจิบน้ำชานำญาติญาติที่นั่งเงียบๆกันอยู่ เชิญทุกคนได้เลยค่ะ ดิฉันก็มัวแต่ชักใบให้เรือเสีย ทุกคนเลยทำท่าหมดสนุก พูดแล้วนางโมริเอะก็ยิ้มให้กับทุกๆคน งานเลี้ยงเริ่มต้นขึ้นใหม่ในเวลาต่อมา ท่านนายพลไม่เปิดจดหมายออกอ่านในทันที แม้จะใจร้อนขนาดไหน แต่ท่านก็ไม่แสดงออกในเวลานั้น ทุกคนเชิญนะ เราคุยกันตามสบาย เสียงหัวเราะเย้าแหย่เกิดขึ้นอีกครั้ง เป็นการขับไล่บรรยากาศที่ไม่มีประโยชน์ออกไปจากงานได้อย่างวิเศษ เวลาผ่านไปเกือบสามชั่วโมง งานเลี้ยงน้ำชาเล็กๆก็ยุติลง ท่านนายพลประคองภรรยาเดินกลับเข้าบ้าน โดยมียูริกับบาระหอบหิ้วกล่องของขวัญตามไปเบื้องหลัง เอาไปไว้ในห้องแม่เลยนะลูก แม่จะเลยไปดูโฮเซงคะเข้าหน่อย พ่อพาลูกไปนะคะ ประเดี๋ยวแม่จะตามไป อย่าห่วงอะไรในครัวเลยนะ โฮเซงคะเขาก็ทำได้นี่ ขึ้นไปพร้อมๆกันเถอะ ลูกๆเขาจะได้เห็นของขวัญพวกนี้ด้วย ท่านนายพลมองหน้าบุตรีทั้งสองที่ทำหน้าเขินๆ แหมคุณพ่อเนี่ย บาราค้อนบิดาน้อยๆ ตามใจค่ะ นางโมริเอะตามใจสามี เดินตามขึ้นไปยังห้องส่วนตัว เหนื่อยไหม สามีถอดเสื้อแจ็คเก็ตตัวนอกออกแขวน แล้วหันมาถามภรรยาที่เดินไปทรุดกายที่โซฟาตัวยาว ขณะที่ยูริกับบาระกำลังช่วยกัน วางกล่องของขวัญลงบนโต๊ะมุมห้อง ไม่หรอกค่ะ เออ พ่อคะ นางมองจดหมายในกระเป๋าสามี ท่านนายพลมองหน้าภรรยา ว่าไงจ๊ะ แม่อยากรู้เรื่องจดหมายฉบับนั้น มันมาจากเมืองไทยไม่ใช่หรอคะ จริงสิ พ่อก็ลืมไป ท่านดึงซองจดหมายออกจากกระเป๋า เหลียวหากรรไกรมาตัดมุมของซองจดหมาย นี่ค่ะคุณพ่อ บาราหยิบกรรไกรอันเล็กมาจากโต๊ะใกล้ๆ มายื่นให้บิดา ใจที่สงสัยอยู่แล้วเต้นแรงขึ้นกว่าเก่า จดหมายจากเมืองไทย ของใครกันนะ จะว่าเป็นชาคริตก็ไม่ใช่ เพราะเขาจะเขียนมาทำไมในชื่อบิดา หญิงสาวนึกถึงชาคริตที่เคยติดต่อมาทางโทรศัพท์ เขาหายเงียบไปคงกลับเมืองไทยไปแล้ว แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาอีกนะ ว่าอย่างไรคะพ่อ นางมูริเอะเองก็ใจจดใจจ่อกับจดหมายฉบับนั้น เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยว ยังไม่ได้อ่าน ท่านคลี่กระดาษจดหมายสีขาวสะอาดออกอ่าน และพอสายตาปะทะกับตัวอักษรบรรทัดแรก ม่านตาของท่านนายพลก็เบิกกว้าง แววตาแสดงถึงอาการตกใจและตื่นเต้น พระเจ้า ท่านไล่สายตาไปบนตัวอักษรที่เรียงรายเป็นระเบียบอย่างรวดเร็ว ว่า ว่าไงคะ นางโมริเอะลุกขึ้นเดินมาหาสามี ยูริและบาระมองสบตากัน ท่านนายพลไม่ตอบภรรยาในทันที ท่านอ่านจดหมายฉบับนั้นอยู่นานทีเดียว เพราะจดหมายฉบับนั้นค่อนข้างยาว ตลอดเวลาที่อ่าน ใบหน้าของท่านแดงก่ำ และมีเหงื่อซึมออกมาเต็มใบหน้า และพออ่านจบท่านก็พึมพำ โอ้ โอมูลูกพ่อ โอมุ นางโมริเอะเบิกตากว้าง ทำไมเหรอคะพ่อ แล้วนี่จดหมายใครกัน ทำไมเกี่ยวกับโอมุ แม่ ท่านนายพลดึงภรรยาไปกอดแน่นๆ ดีใจจนพูดอะไรไม่ถูก แม่ เรา เรา ทำไมคะ นางโมริเอะยิ่งแปลกใจในอาการของสามียิ่งนัก คุณพ่อ ยูริเดินมาหาบิดามารดา หญิงสาวเองกำลังสับสนในอาการของท่าน ขอจดหมายให้หนูนะคะ ยูริ บาระ พ่อมีข่าวดีสำหรับทุกคน รวม รวมทั้งแม่ด้วย บอกเร็วๆเถอะค่ะคุณพ่อ บาระใจร้อนบ้างตามพี่สาว เอาจดหมายไปอ่านกัน ท่านนายพลยื่นให้ทั้งซองและกระดาษ ให้บุตรสาวทั้งสอง ทางนี้พ่อจะบอกแม่หนูเอง ขอบพระคุณค่ะ บาระรับจดหมายไปจากมือบิดา แล้วดึงแขนพี่สาวออกไปจากห้องนั้น เราไปอ่านกันที่ห้องนะ พี่ยูริ พอรับร่างบุตรสาวทั้งสอง ท่านนายพลก็หันมาประคองภรรยาไปที่โซฟาตามเดิม แม่ พ่อจะบอกข่าวเรื่องโอมุลูกของเรา พ่ออยากให้แม่ตั้งสติให้ดี เพราะข่าวนี้เป็นข่าวดีมาก โอมุ ข่าวดี จ้ะ ดีที่สุดในชีวิต แม่รู้ไหม ว่าโอมุลูกของเรานั้น แท้จริงยังไม่ตาย คะ นางโมริเอะเบิกตากว้าง มีท่าทางเหมือนจะช็อกไปในบัดดล แม่ ท่านนายพลเขย่าแขนภรรยา เป็นอะไรไป นางโมริเอะยังนั่งเบิกตานิ่งอยู่ ท่านนายพลตบไหล่ภรรยาแรงๆ เพื่อเรียกสติกลับคืนมา มารดาของโอมุกระพริบตาทีๆ พ่อ โอมุยังไม่ตาย ลูกเรายังไม่ตายนะแม่ เธอยังอยู่ที่เมืองไทย ลูกเรายังอยู่ โอ้ จริงเหรอพ่อ?